สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ไขควงเซตใหม่นะครับ จากยี่ห้อ Boom Racing นะครับนี่มาเป็น เซตเลยนะครับมีทั้งหมด สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ก็ครบเลยนะครับมีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม แฉกแบนนะครับแล้วก็ตัว หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม เนี่ยมันก็จะมี ไขควงที่เป็นลักษณะเป็นหัวบอลนะครับซึ่งซึ่งเราเอาไว้โดยปกติไขควงทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นหัวมันจะเป็นมันจะเป็นเหลี่ยมๆใช่ป่ะเวลาไขก็คือไขแนวตรงอย่างนี้อย่างเดียวนะครับแต่ก็แต่ว่าช่วงอันชุดเนี้ย มีไขควงที่แบบเป็นหัวบอลก็คือเราสามารถที่จะเอียงๆได้นะแล้วก็ไขให้มัน ให้มันให้ไขได้โดยโดยที่ไม่ต้องตั้งองศาให้เป็น เก้าสิบ องศาครับแต่ว่าใน ตำแหน่งที่ต้องการความแน่นนะเราอาจจะต้อง เอ่อหาวิธีทำให้ไขควงมันตั้งฉากหรือว่าอาจจะใช้พวก เอ่อ หกเหลี่ยมที่เป็นตัว L นะครับอันนั้นก็จะไขได้ได้ ง่ายนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น เครื่องมือชุดเครื่องมือใหม่ล่าสุดจากบูมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยบูมก็ได้ทำเครื่องมือ เป็นเซตอย่างนี้มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแบบนิ้วนะครับเป็นอินช์ก็คือ ขนาดของอินช์ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หนึ่งทับสิบหก ห้าทับหกสิบสี่ สามทับสามสิบสอง อะไรประมาณนี้อันนี้เคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็ขนาดที่เป็น หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม เนี่ยเมื่อก่อนบูมก็จะเป็นทำเป็นเป็นเซตกระเป๋ามาครับแต่ว่าหมดไปแล้วนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็ทำจากวัสดุก็คือเป็นอลูมิเนียมที่มีความแข็งแรงสูงนะครับแต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นแบบไหนแต่ว่าคนที่เอาไปใช้เนี่ยก็ ชื่นชมกันทุกคนนะครับว่ามันมีความคมแล้วก็เวลาใส่หมุนเข้าไปในหัวน็อตเนี่ยมันก็จะ พอดีรูแล้วก็ไขได้ง่ายนะครับไม่รูดด้วยนะครับ แล้วก็ของบูมก็จะมีของทีมลัฟฟี่เนี่ยเป็น บริษัทใต้บูมอีกทีนะครับก็ทำไขควงมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นขนาดเล็กนะครับด้วยความที่ขนาด ขนาดเนี้ยมันก็จับถนัดมือเวลาไขเนี่ยมันจะขยาย มีมีความถนัดนะครับแล้วแต่คนชอบแบบเล็กหรือแบบใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋าอันนี้ก็มาเป็นกระเป๋าเหมือนกันนะครับเป็นกระเป๋าก็มีสองช่องเลยนะฝั่งหนึ่งเนี่ยที่เขาให้มาจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้มีทั้งหมดสิบหกแบบนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีครีมมาให้นี่ ครีมก็จะเป็นครีมสารพัดประโยชน์นะครับสามารถทำ วัดหรือว่าทำการ บีบโชคหรือว่าใส่หัวบอลได้ง่ายๆในนี้เลยครับแล้วก็วัสดุที่ทำนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยตัวคีม คีมนี้คือใช้อลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับคือ วัสดุอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเนี่ยถือว่าเป็นวัสดุระดับ high-end นะครับก็คือมีความแข็งแรงนะครับความเบานะครับแล้วก็มีความทนทานนะครับ ใช้ในไหนบ้างนะครับโดยปกติก็ใช้ใน อากาศยานครับหรือว่ายานอวกาศนะครับหรือว่าพวกเอ่อถ้าเป็นรถก็เป็นรถแข่งนะครับหรือว่าถ้าเป็นจักรยานก็เป็นจักรยานที่ที่ต้องการสมรรถนะสูงก็มีความเบานะครับ เป็นระดับแข่งหมดเลยนะครับถึงจะใช้อลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเพราะว่ามันมีความแพงนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแรงมากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ตัว ไขควงนี่ไขควงก็ แยกเป็นสอง วัสดุนะครับหนึ่งก็คือจะเป็นตัวด้ามเนี่ยตัวด้ามเนี่ย จะเป็นอลูมิเนียมเบอร์หกศูนย์หกหนึ่งครับซึ่งมีลักษณะเบาสามารถที่เจาะอะไรได้ประมาณนี้แล้วก็เขาก็เคลือบอโนไดซ์มาทำให้มี ความสวยงามแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมนะครับแต่ว่าตัวปลายไขควงที่สำคัญที่สุดก็คือตัวปลายไขควงเนี่ยใช้อลูมิเนียมใช้เหล็กเขาเรียกว่า เอส สอง นะครับ เอส สอง นะครับเป็น steel ก็คือเป็นเหล็กที่ ดีที่สุดในการทำ ปลายไขควงนะครับไม่ว่าฮูดี้นะครับฮูดี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่ มีความเก่าแก่นะครับและอยู่คู่กับ อาร์ ซี นะครับของโลกมานะครับอันนี้ก็ใช้เนื้อคือเป็นไขควงที่มีความ แข็งแรงนะครับแล้วก็ด้ามหนึ่งนะน่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับตัวฮูดี้นะ ก็ใช้เหล็ก เอส สอง เหมือนกันนะครับหรือว่าไขควงในอุตสาหกรรมหนักๆแล้วก็ที่มีคุณภาพดีอย่างเช่น พี บี Switch หรือ Wera หรืออะไรหรือว่าไขควงที่ที่เป็น High End หรือว่าเป็น Tamiya แบบว่าตัวท็อปตัวโปรเนี่ยก็ใช้ตัว เหล็ก เอส สอง เหมือนกันครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบูมก็ใช้นะครับสรุปว่าในเซตนี้เนี่ยบูมก็ให้ วัสดุมาสามอย่างก็คือหนึ่งตัวนี้เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็หกศูนย์หกหนึ่งก็นิยมใช้ทำเขาบอกทำเป็นด้ามเนี่ยเหมาะนะครับไม่เหมาะ นะครับไม่เหมาะที่จะจะมาทำเป็นปลายไขควงเพราะว่ามันอาจจะบิ่นได้นะครับแต่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น วัสดุ เอส สอง นะครับคือเป็น ที่เขานิยมใช้ในการทำปลายไขควงมากที่สุดนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆนะครับว่า มี ให้อะไรมาบ้างนะครับในเซตนี้เนี่ยทั้งหมดสิบเจ็ดตัวเนี่ยแล้วก็อันไหนใช้งานแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับสำหรับตัว ชุดเครื่องมือนี้นะครับก็จะมีนี่ ตรง นี้ก็จะมีเขียนไว้ว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ มันจะมี หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า อันนี้ สอง สองจุดห้า นะครับ แบบนี้เลย หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า แล้วก็สามนะครับ จะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็น หนึ่งจุดห้า แบบกลมนะครับอันนี้สัญลักษณ์เป็นกลมๆก็คือสามารถที่จะไขแบบเอียงๆได้นะครับ แล้วก็ตรงปลายนี้เขาก็มียางให้ด้วยนะครับเอาไว้ กัน กัน การตกกระแทกนะครับตัวนี้อ่าก็ครบเลยนะ ตัวนี้ก็จะมี หนึ่งจุดห้า สอง ก็ฝั่งนี้ก็จะมีแปดอันนะครับ แปดอัน แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว เดี๋ยวใส่ก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกนะครับบล็อก บล็อกก็มีตั้งแต่นี่บล็อกก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวอันใหญ่มาดีกว่า นี่อันนี้ขนาดแปดมิลนะครับมีตั้งแต่ ขนาด สี่จุดห้า ห้าจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็แปดนะครับเนี่ยก็คือทุกขนาดเนี่ยก็จะมีตัว หนังสือบอกไว้ตรงนี้นะครับซึ่งตัวบล็อกของบูมเนี่ยเขาจะทำตัวขอบเนี่ยให้มันบางนะครับเพื่อที่จะใส่สามารถที่ใส่กับตัวล้อบูมได้นะครับโดยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่กับล้อรุ่นอื่นได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ด้ามเป็นแบบนี้นะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ตัว ไขควงแบบแฉกแบนนะครับนี่ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับถ้าเป็นแบนๆก็จะเป็นแบบเครื่องหมายลบอย่างนี้นะครับนี่ ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวแฉกก็จะเป็นตัวบวกนะครับมันก็จะมีแฉกเล็กแฉกใหญ่นะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับแฉกเล็กแฉกใหญ่ แบนเล็กแบนใหญ่นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะอันนี้ คือเหล็กดีด้วยนะครับซื้อทีเดียวก็อยู่ยาวๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ ตัวเครื่องมือของบูมนะครับก็คือช่องนี้ จะสามารถที่จะเอาไว้วัดน็อตได้นะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นที่ใส่หัวน็อตเขาบากไว้นี่นะ แล้วก็เอาวางเลยว่าจะได้รู้ว่าบางทีแบบว่าเอาน็อตออกมาปุ๊บเอ๊ะไม่รู้ว่ามันเป็นเบอร์อะไรดูตามคู่มือแล้วก็สามารถที่จะ วัดได้อย่างนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นยางครับสำหรับการทำให้มันอยู่ติดกันอย่างนี้นะครับสามารถที่จะเอาออกได้นะครับแล้วเขาก็จะมีตัว ยางสำรองให้ด้วยนะครับนี่มีอยู่ในนี้สองถุง ยางสำรองมีมาให้อีกสองเส้นนะครับเผื่อหายนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยางที่เอาไว้ใส่กับตัว ด้านนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเอาไว้สำหรับจับกับตัวก้านโชคนะครับนี้แบบนี้ นี่ ก็อยู่ที่เราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจับแบบนี้เนี่ยก็อาจจะ เป็นรอยได้นะครับเขาก็เลย มีตัว อุปกรณ์เสริมซึ่งเป็นยางนี้มาให้ด้วยนะครับก็คิดมาอย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็ตัวอย่างอื่นก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะ จับแกนโชคตัวกระบอกโชคได้นะครับตัวนี้นี่ นี่ สามารถที่จะจับได้แล้วก็สามารถที่จะ ไขหรือว่าซ่อมบำรุงรักษาโชคได้นะครับคือจับได้ทั้งกระบอกนะครับแล้วทั้งทั้งแกนเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ ในกรณีที่เกิดว่าเขาให้โชคมาประกอบเองเนี่ยไม่มีหัวบอลอยู่ข้างในเนี่ยก็สามารถที่จะวางนะครับแล้วก็เอาหัวบอลวางนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็อัดเข้าไปได้เลยนะครับอย่างนี้ปุ๊บจบเลย นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ถือว่า แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ใส่หัวบอลเหมือนกัน นี่เราใส่เข้าไปในนี้นะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะไขหรือว่า ซ่อมแซมบิด หัวหลอดอะไรก็ทางอย่างนี้ได้เลยครับไม่ต้องเอามือจับมันเจ็บนะครับ ขนาดฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว ที่ใส่ตัวหัวหลอดอันเล็กนะครับตรงนี้ นี่ก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันนะครับ จะซ่อมบำรุงรักษาตรงนี้ก็จะใส่พวกสายฟงสายไฟนี่ก็ใส่ได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปรัดแล้วก็ใช้ตัว ท่อหดนะครับก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ ถือว่า ครบเลยนะครับตัวนี้ เจาะลงเจาะรูมีรูจับหัวปลั๊กตรงนี้ก็จับสามารถที่จะจับเป็นตัวปลั๊กดีนได้นะครับหรือว่าปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับตัวนี้หรือ ตัวนี้หรือทามิยาตรงนี้ก็จับได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ จับปุ๊บแล้วก็อาจจะบัดกีหัวปลั๊กได้นะครับนี่ ก็ ครบเลยนะครับ อันนี้รหัสก็คือตัวนี้ BRT หนึ่งร้อย หกสิบสอง นะครับ ก็สำหรับท่านที่ อยากจะมีเครื่องมือที่แบบว่าสุดยอดนะครับสักหนึ่งชุดนะครับบูมก็เป็นแบรนด์ที่ เชื่อถือได้นะครับเพราะว่าเขาทำอุปกรณ์ออกมาอย่างดีนะครับ ครับก็เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องมือนะครับระดับสุดยอดเลยนะครับของ Boom Racing นะครับ ก็แถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะมีเครื่องมือเก็บไว้นะครับคือเครื่องมือเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องมือไม่ดีเนี่ยแล้วใช้ไปเนี่ยแล้วน็อตมันหัวรูดเนี่ย มัน มันเสียเวลาแล้วก็บาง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 จุดเนี่ย ก็อาจจะเอาน็อตออกไม่ได้เลยนะครับซึ่งซึ่งผมว่าน็อตในทุกจุดของรถ อาร์ ซี เนี่ยก็มีความสำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านจะเลือกเครื่องมือเนี่ยก็เลือกเครื่องมือที่ ดีๆนะครับมันจะได้ใช้ทีเดียวนี่ก็ ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะใช้ ใช้กับตัว อาร์ ซี บ้างใช้กับตัวการซ่อมแซมอย่างอื่นนะครับที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องซื้อมาโอ้โหรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่คุ้มทำไมต้องซื้อแพงขนาดนี้แต่ว่าเราก็ซื้อทีเดียวแล้วก็ใช้ได้ยาวๆกับ หลายๆอย่างในบ้านได้นะครับ ตัวนี้ก็ BRT หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย เครื่องมือเนี่ยบูมเขารับประกันนะครับรับประกันถึงสองปีนะครับสำหรับเจ้าของแรกนะครับเพราะว่าที่เขาระบุไว้ก็คือหนึ่งเจ้าเจ้าของแรกหมายความว่าสมมติถ้าเกิดว่ามีคนซื้อไปจากร้านผมเนี่ยคนแรกเนี่ยอันนี้เขารับประกันตั้งแต่วันที่ซื้อไปจากร้านเนี่ยสองปีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาคนที่ซื้อไปปุ๊บเอ๊ะ ใช้ไปใช้มามีเพื่อนอยากจะได้ปุ๊บก็ขอซื้อต่อเข้าไปเนี่ยหลังจากคนที่สองเนี่ยเขาเขาถือว่าหมดการรับประกันนะครับแล้วก็รับประกันอะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งความสวยเนี่ย หรือว่าอาจจะแบบว่ามี ด้ามเดิมแบบว่าถลอกอะไรเขาไม่ได้รับประกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่รับประกันก็คือหนึ่งใช้งานจริงนะครับสองก็คือรับประกันเรื่องแบบเรื่องหัวนะครับเรื่องหัวว่ามันจะไม่บินมันจะไม่มันจะไม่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 หักนะครับไม่งออะไรประมาณนี้นะครับจากการใช้งานปกติครับแต่ว่าด้วยแล้วด้วยเครื่องมือขนาดนี้เวลาเราใช้เราก็จะต้องระวังนะครับหรือว่าเวลาจะ เอ่อเพื่อนจะยืมใช้เนี่ยก็ต้องบอกเพื่อนหน่อยครับว่ามัน ก็ช่วยช่วยกันระมัดระวังในการใช้นะครับเพราะว่ามันจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ สำหรับท่านที่นี่ตอนนี้เขียนว่าสอง year two year limited warranty นะครับมีใบให้ด้วยนะครับอันนี้ สำหรับท่านที่อยากได้นะครับก็จัดได้เลยนะครับ สำหรับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับของเราจะมีตอนนี้เว็บไซต์ของเราชื่อ อาร์ ซี สเกลไทย ดอท คอม นะครับ เปลี่ยนเว็บใหม่เพราะว่าเว็บเก่ามันเก่านะครับ คนดูแลเว็บบอกว่ามันอาจจะอันตรายได้เดี๋ยวเกิดมีคนมาจงมาเจาะนะครับเขาก็เลยให้เปลี่ยนใหม่นะครับก็ได้ลงสินค้าไป น่าจะเกือบหมดแล้วนะครับเหลือนิดหน่อยครับน่าจะสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบ สินค้าชิ้นไหนยังไงก็ทักมาใน inbox ในเพจ Facebook นะครับ RC Scale thailand นะครับหรือว่า ไลน์ ผมก็ได้นะครับ ไลน์ ก็ เอช ดี Alien นะครับทักมาเดี๋ยวเราก็จะส่งรูปเพิ่มเติมแล้วก็คุยกันต่อในแชทต่อไปนะครับแล้วก็ สำหรับ ท่านที่ติดตาม YouTube นะครับคือวิดีโอทุกอันเนี่ยเราก็จะลงไปใน YouTube แล้วก็เอาลิงก์ใน YouTube ก็ไปแปะใน เว็บนะครับ ก็พยายามจะ รีวิวสินค้าให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะได้เพิ่ม ความชัดเจนในการใช้นะครับและคุณคุณสมบัติต่างๆนะครับ ก็ใน YouTube ก็ RC Scale thailand เหมือนกันนะครับแล้วก็ Instagram ก็มีนะครับก็ RC Scale thailand เหมือนกันครับ ก็แล้วถ้าเกิดว่าท่านไหนที่อยากจะมาดูของที่สนามนะครับก็โทรมาก่อนนะครับโทรมานัดเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้าครับผมเอครับ สวัสดีครับ